สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับไปกับเป้นะครับ วันนี้เรามีนัดกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็คือแม่ผมนะครับ ที่เพิ่งมาจากอเมริกา ก็คือวันนี้เราจะมานัดเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ คือตอนนี้ผมก็เพิ่งจะออกจากสนามบินลำปางไปนะครับโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยครับ คือตอนนี้กำลังเดินหาแม่อยู่ <laughs> เจอแล้วครับ เห็นไหมครับ ผู้หญิงชุดดำนะครับ นั่นแหละครับ คือแม่ผม ก็ตอนนี้พอเจอกันเสร็จก็ออกมาจากสนามบินสุวรรณภูมิไปหาอะไรกินกันก่อน เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันทั้งคู่เลยครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากกรุงเทพนะครับมาถึงแล้วครับ ตอนนี้มาถึงที่บางว้าขาหมูอยู่ที่นครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ พอเข้ามาในร้านเสร็จก็บรรยากาศก็สะอาดสะอ้านนะครับ พนักงานเยอะบริการดีมากเลยครับ มาถึงก็ธรรมดาครับ มาถึงข้าวขาหมูชื่อดังก็ต้องสั่งข้าวขาหมูครับ <laughs> ก็ราคาก็ตามนี้เลยครับ ตามที่ผมถ่ายให้ดูเลยครับ พอทานเสร็จก็ออกจากข้าวขาหมูบางว้าก็มาต่อที่ข้าวเที่ยงที่ครัวหัวพานนะครับ ก็แถวแถวสมุทรสาครนะครับจำไม่ได้ครับ ก็เดินเข้ามาในร้านเอาไอเด็กคนนี้ถ่ายไปหนึ่งกลุ่ม <laughs> ก็มาถึงก็สั่งเมนูแบบร้านอาหารทั่วไปนะครับ ก็มีต้มผัดแกงทอดอะไรก็ยำนะครับ <laughs> เมนูก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็เมนูที่มาเสิร์ฟนะครับก็จะมีปลานิลสามรสเนื้อทอดกระเทียม แล้วก็แกงอะไรนะรู้สึกว่าจะเป็นแกงไก่ป่านะครับ ที่เหลือก็เป็นจ้อปูข้าวผัดอะไรพอทานเสร็จแล้วก็กลับนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มง่วงมากๆครับเพราะทั้งวันนะครับวันนี้ <laughs> ตอนนี้เราจะกลับไปที่สมุทรสาครนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สมุทรสาครแล้วครับ จุดไฮไลท์เลยครับทำนาเกลือกัน แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วชื่อว่าอะไรนะครัวเจ้าพระยา เป็นร้านดังของที่นี่เลยครับ ก็พี่เขาก็พามา แม่นี่นำหน้าไปเลยครับ เห็นไหมผู้หญิงชุดดำนะจัดไป <laughs> ตอนนี้เราก็มาในช่วงประมาณสัก6:30ครับ ท้องฟ้าสวยมากครับ สีชมพูเลย พอมาถึงก็ขอถ่ายรูปนิดหน่อย คนเยอะมากครับ สักพัก ก็มีผู้หญิงมาเดินมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ <laughs> นั่นก็คือแม่นะ <laughs> ลองดูครับว่าหน้าเหมือนกันไหม <laughs> ไม่ได้เจอกันมา13 ปี <laughs> ครับเดี๋ยวก็จะพามาดูบรรยากาศ รอบๆของที่ร้านอาหารครัวเจ้าพระยานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ชิวๆ ลมแรงนิดหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็คนโล่งครับ ก็มาถ่ายรูป ตรงนี้ครับ มาที่แรกนี่คือไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ คนเยอะมากโซนนี้ <laughs> จุดไฮไลท์ของที่นี่เลย ตอนนี้ก็กลับมาที่โต๊ะอาหารนะครับ พากันมาสั่งเมนูถ่ายรูปกันจนเพลิน เมนูแรกที่มาถึงก่อนก็มาเลยครับ จ้อปู <laughs> ปูเต็มๆ หลังจากนั้นก็มีอะไร ต้มยำ หอยแครงลวก ปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็ อะไร ยำ อันนี้ยำอะไร ยำไข่ปลาริวกิวครับ <laughs> ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับ หมึกย่าง ตอนนี้ก็ทานเสร็จแล้วครับ โบกมือลาบ๊ายบาย <laughs> กลับบ้าน <laughs> กินไม่พอพากันห่อด้วยเนี่ย <laughs> อร่อยจริงร้านนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ EP ต่อไป บ๊ายบาย ฝันดีครับ